ออยแสงศิลป์รถแห่แจ้งเกิด ประคองตัวเอง รู้ดียิ่งสูงยิ่งหนาว ออยแสงศิลป์ครับ รถแห่แจ้งเกิด ประคองตัวเอง รู้ดียิ่งสูงยิ่งหนาว จากหมอลำซิ่งแสงศิลป์ถิ่นอุบลครับ สู่นักร้องรถแห่ และแจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่งใช้ชื่อออยแสงศิลป์กับเพลงภาวะแทรกซ้อนที่ยอดวิวถล่มทลาย สามร้อย ล้านวิว ตามมาติดๆด้วยเพลงขีดอันตราย ที่ยอดวิวก็ทะยานไปกว่า สองร้อย ล้านวิวแล้ว และซิงเกิลที่สามครับ จากไปอย่างสงบ ยอดวิวก็ไต่ระดับขึ้นวันละล้านวิวเลยทีเดียว ล่าสุดครับ หนุ่มเมืองอุบล ออยแสงศิลป์ หรือชยธร ทองบุราณครับ วัย ยี่สิบสาม ปี แจ้งเกิดสู่สายลูกทุ่งอินดี้เต็มตัวในสังกัดกีตาร์เรคคอร์ด และคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่รางวัลมหานครอวอร์ด ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคิวแน่นข้ามปี เลยต้องล็อกคิวมาทักทายกับแฟนๆกันหน่อยครับ ผู้สื่อข่าวถามออยว่ามาเป็นออยแสงศิลป์ได้ยังไง ออยบอกว่าเริ่มต้นเลยเป็นนักร้องหมอลำซิ่งตามงานเลี้ยง แล้วรู้จักกับทีมงานรถแห่ทัดเจริญซาวศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ร่วมงานกันมาปีสองปี ได้ทำคลิป cover เพลง YouTube ก็เริ่มมีคนสนใจจากหลักแสนเป็นหลักล้าน ก็ตกใจอยู่นะ แล้วก็ได้มารู้จักกับอาจารย์เทคคอนสารที่ได้โทรหาอยากให้ทำเพลงร่วมโปรเจกต์ด้วยกัน คือตัวเองเป็นคนไม่ได้อยู่กับค่าย เราเป็นศิลปินงานเลี้ยงทั่วไป เมื่อก่อนจะไม่กล้าเข้าค่าย ไม่ค่อยกล้าคุยกับผู้ใหญ่ โชคดีที่อาจารย์เทคใจดีคุยง่าย เลยได้มาร่วมงานกัน ปล่อยเพลงแรกภาวะแทรกซ้อน เพลงแรกภาวะแทรกซ้อนยอดวิว สองร้อย ล้านกว่าแล้ว ออยบอกว่าช่วงแรกกระแสยัง drop อยู่ พอผ่านไปเดือนหนึ่งค่อยๆขยับวันละล้านวิว วันละสองล้านวิว ตอนนี้จะเข้าสามล้านวิวแล้วครับ ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะเปรี้ยง ช่วงแรกก็ปล่อยเพลงประมาณสองเดือน ผมรับงานไม่ได้เลยนอกจากแห่ลำซิ่ง ก่อนจะมาเป็นนักร้องทำอะไรมาก่อน ออยบอกว่าเป็นนักร้องนี่แหละครับ พ่อแม่เป็นนักร้อง เคยทำวงหมอลำ พอเรียนจบก็มาเป็นนักร้องเลย วงหมอลำของพ่อแม่เป็นวงหมอลำเรื่องต่อกรสมัยก่อน ชื่อวงเพชรน้ำเอก เป็นวงที่ใหญ่และถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรในสมัยนั้น ตอนนี้วงยุบไปนานแล้ว เพราะเกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อขนของคว่ำ ตอนที่พ่อกับแม่ทำวงหมอลำผมยังอยู่ในท้อง หลังจากวงหยุดไปแล้วพ่อกับแม่ก็ยังรับงานอยู่เป็นลำซิ่ง เวลาไปงานได้ร้องเพลงกับพ่อแม่ก็ได้ฝึกฝน ส่วนเรียนหมอลำผมเรียนกับอาจารย์สายทองชัยโกฏ เป็นครูบาอาจารย์หมอลำซิ่งจังหวัดอุบลราชธานี แต่งเพลงเองไหม ออยบอกว่าเพลงแรกภาวะแทรกซ้อนเป็นเพลงของหมอลำรุ่นพี่ รามิวต้นแก้วส่งมาให้ เพลงที่สองขีดอันตรายของอาจารย์อาทิตย์ศรีสุข คนที่แต่งเพลงให้อินดี้ยุคเก่า ผมไปลองศึกษาเพลงของแก ชอบสำเนียงเลยติดต่อให้แกแต่งเพลงให้ เพลงที่สองขีดอันตรายสองร้อยล้านวิวปล่อยมาก็ยังกระแสแรงต่อเนื่อง ออยบอกว่าก่อนที่จะปล่อยเพลงที่สองขีดอันตรายรู้สึกกดดันพอสมควร เราทำเพลงแรกดีแล้วอยากให้เพลงที่สองดียิ่งขึ้นไป กลายเป็นจุดที่ทำให้เรากดดันทำให้เราตั้งใจทำงานคัดเลือกเพลงทุกอย่างให้ดีกว่าจะมาเป็นเพลงเพลงขีดอันตรายเป็นเพลงที่สองและเพลงที่สามจากไปอย่างสงบตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่วันละล้านแปดสิบล้านกว่าวิวแล้วครับ ชื่อเพลงสามเพลงไปทางเดียวกันคือตั้งใจ ออยบอกว่าเป็นความตั้งใจเนื้อหาไม่ได้ผูกพันกันแต่ชื่อจะพันกันมาคนคิดชื่อเพลงอาจารย์เทคคอนสารครับ สามเพลงเปรี้ยงทุกเพลง ออยบอกว่ายิ่งอยู่สูงยิ่งหนาวครับก็พยายามประคองตัวเองให้ดีที่สุด ปัจจัยความสำเร็จของเราคืออะไร คนฟังกลุ่มแฟนเพลงที่ช่วยแชร์ครับ มาถึงวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแค่ไหน ออยบอกว่าเยอะครับคนก็รู้จักเยอะขึ้นงานดีขึ้นเงินก็ดีขึ้นด้วย งานส่วนมากจะอยู่ภาคกลางเยอะกว่าภาคอีสานเราจะรับงานเป็นโซนๆไม่วิ่งโดดไปมา ได้ฉายาว่าราชารถแห่สองร้อยล้าน ออยบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ช่วงนั้นศิลปินนักร้องที่เกิดจากรถแห่เลยไม่มีใครเลยมีแต่รถแห่ดังไม่มีนักร้องดังผมก็ได้จาก cover เพลงที่คนรู้จักเลยคู่กันมากับรถเขาก็รู้จักทั้งรถทั้งนักร้องด้วยแล้วจะมีงานหนึ่งที่ได้รับโอกาสงานรถแห่แห่งประเทศไทยที่บุรีรัมย์ก็ได้ไปร่วมงานเป็นศิลปินคนแรกที่ได้ขึ้นป้ายหลายคนได้ขึ้นป้ายวันนั้นคนเยอะมากตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเรียกมาตลอดว่าราชารถแห่ ชื่อออยแสงศิลป์มาได้ยังไงออยบอกเป็นตั้งแต่หมอลำซิ่งชื่อแสงศิลป์ถิ่นอุบล แต่พอเรามาทำงานในบริษัทจะทำยังไงให้คนจำง่ายก็ใช้ออยแสงศิลป์ เข้ามาในวงการบันเทิงเต็มตัวกี่ปีแล้ว ออยบอกว่าถ้านับจริงๆก็หนึ่งปีก็ถือว่าเร็วแต่ก็พยายามไม่ทำเพลงต่อเนื่องมากจะทิ้งระยะซึ่งเวลาออกเพลงทีก็ลุ้นครับเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยเพลงบ่อยปีละสองเพลงก็ลุ้นไปกับมันด้วย งานเยอะอย่างนี้ยังไปรถแห่อยู่ไหม ก็ยังมีบ้างครับบางส่วนจะมีมหกรรมงานเจ้าภาพจะน้อยเพราะบางครั้งเราอยู่กรุงเทพมันวิ่งไม่ได้เพราะรถแห่ส่วนใหญ่จะอยู่อีสานเรารับงานภาคกลางกลับไปไม่ทันถึงจะทันเจ้าภาพก็ไม่คุ้มเพราะค่าใช้จ่ายสูง ตั้งรับกับความสำเร็จที่มาเร็วยังไงออยบอกว่าก็เหมือนคนปกติครับร้องเพลงปกติเคยทำงานกับวงก็ทำปกติผมอยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนมีเพลงใหม่ก็ทำมีคอนเสิร์ตก็ไป พยายามทำสิ่งที่ตัวเองถนัดให้ดีที่สุดสิ่งไหนที่ไม่ถนัดผมไม่ค่อยฝืน อะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนเพลงชอบ ออยบอกว่าเสียงเพลงและหน้าเวทีทุกเวทีจะไม่ให้พลาดพยายามให้ทุกที่สนุกสนานเต็มที่และตอนนี้ก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นกลางใต้เหนือต่างประเทศล่าสุดเพิ่งกลับมาจากเกาหลีไปยุโรป ห้าถึงหก ประเทศแต่ช่วงนี้ต่างประเทศยังไม่รับเพราะเป็นเทศกาลของประเทศไทยอยู่ อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตาม ออยบอกว่าฝากติดตามผลงานเพลงทุกเพลงที่ปล่อยออกไปครับและเร็วๆนี้ก่อนสงกรานต์จะได้ฟังเพลงเร็วๆขอบคุณมากที่ยังรักและติดตามกันตลอดเวลาครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนักร้องหนุ่มลูกทุ่งอินดี้อย่างออยแสงศิลป์ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara ครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ